อยากกินกันน้ำมา ไหนคะไอศกรีมมะพร้าวเขาบอกว่าร้านไหนอร่อย ไปสั่ง
เยี่ยมขายน้ำเนี่ย กินอย่างจ้าไก่ย่างกับมีจ้า
เพิ่นจะกินไอศกรีมมะพร้าว
ปูดไหว กินไอติมบ่ ไอเจ๊กะลาเลยบ่
แล้วเป็นถ่ายคลิปตอน
Yes sir.
หรือบางนาน
เอาผ้าบานนุ่มเอาแป้งโพเย้ยขอเอาแป้งโพนานเจ้าของมาในรถ ก็เจ้ามากันหัวสันเอ้ย
หัวแล้วเนาะจุ่มหันมาจุ่มเลอไป
ผู้บ่าวค่อยก็ฮ่า อังย่า
เอา นักกี้
บ้าเหรอสัน
ตอนมันโปนมาดิเงี้ยเนี่ยมันโปะขาวพูดเนี่ยจุ่มก็หัวก็ลงหัว
ขอเอาแป้งโพนามาเยอะเรื่อง อัน
แค่แต่สวยนะสวยออก
ก็เจ้าพากันหัวสัน อังย่าเป็นบ้าเหรอสัน เอาแป้งโพนามา อัน FC ก็จะว่าหัว อังย่าเป็นบ้าเลยแล้วพากันหัวจะฮ่าเนี่ย
อะไรอย่าทำน้องนะลูกอย่าทำน้องนะลูก อันนี้ใครไอ้เบี้ยว
อีเบี้ยวอีเบี้ยว
ลิโอไปไหนอะ ลิโอไปไหนอะ อ๋อ พุ่นน่ะเพิ่นเต้นใจเพลงโอ้ ร้านนี่เปิดเพลงถือใจแล้วพุ่นน่ะเออ
ขนาดนี้เลย
ป้าแป้งว่ามันสงกรานต์
เอาแป้งโบนาเจ้าของมาในรถ FC พากันหัวอังย่าเป็นบ้าเลยแล้วพากันหัวจะฮ่า
เอาเต้นดีๆแล้วเต้นสวยๆ เบิ่งหลานนั่งเบิ่งพุ่นน่ะหลานงง
ลูกไผ่
น่ะ เออ
ลูกไผ่อันนี้คิ้วให้ยาเบิ่งดูลูก จ้า
เออ ขอพี่จุ่มน้ำอันนึง
พี่จูน่าหนึ่ง Yes sir.
อันเท่าไหร่ลูกเอาตังค์มา
20 บาท
โอเคพี่จุ่มด้วยอันนึง
20 บาทไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะได้20 บาท ขายอะไร20ค่ะไม่ขายอะไร
ขายอะไร20เท่านั้นค่ะ
ซาวและซาวอีกนะ
<laughs> ชิมมึงดูแซ่บอ่ะ อ้าย โอ้คักแล้วมื้อนี้อยากกินยังก็ได้กินอยากกินกาแฟพาไปกินกาแฟสดมากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วบัดนี้กินไอติมมาเนี่ยอย่าทำน้อง
มิโอ
เลียวหาแม่ เลียวมาหาแม่เร็ว <laughs> ลูกไผ่บ่เว้านำ แม่ย่าเว้าหยังก็บ่รู้เรื่อง <laughs>
โอ้ยเบิดแล้วเด้อจ้า
โดนเมาว่ะ ว่าพ่อโปติ
หมดแล้ว
เป็ดไปทั่วที่บางอย่างเอ้ยมึงนี่เนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้วได้ติมแล้ว
ได้ไอติมไปแล้วจุ๋ม
คือไปกินทั้งบ้านก็ได้เดี๋ยวคือไปเก็บขยะ พากันหลับเปิดพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งอังยาก่อนสิบวกนะ แซ่บอยู่เด้เนาะ
อืม
อุ้ย มันเหม็นกับ เพิ่นเต็มปากเพิ่นบอกว่าได้ แซ่บอยู่มื้อหน้ามากินค่อยกินใหม่เบิดพอดี เออไปทิ่มพุ่นเด้อขยะได้เด้อหมดสิเจาะ
มาห้างเพิง
ขยะได้เด้อล่ะ
ครับ
ไปแล้ว ท่ายางนี่เป็นเอกลักษณ์เลย เอาขยะไปทิ้งแล้ว บ่ได้ขึ้นเฮียนเด้ กินโซ่โตอยู่พุ่น อัญญา ทำไร ทำไร
เดี๋ยวไปเต้นอาหาร
ฮะ
เดี๋ยวไปเต้นอาหาร
เต้นอาหารที่ไหนอะ ฮะ เต้นอาหารแต่ ไอ้นอนปะ
นั่นแหละนอนทาเจ้า
เอ้สิไปนอนเล่นห้องล่ะ นอนน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้ ว่ามีที่นอนใหม่นิ่มๆก็ได้เนาะอือฮึ เย็นอยู่ตัวนั้นเนาะ
จารุวันเจ็บมากเลย
จารุวรรณจ้ะจันทิมาอยู่พุ่น
อเมริกา
ทวีปอเมริกาพุ่นเออแตงบอลเอนอนได้ไหมนอนเล่น
แล้ว
นอนเล่นโซกันตัวหืม
พี่จุ๋ม
ไผสิเบิ่งยายคันได้ไป
ยี่ท้องเหรอ
อืมคือจังหลาล่ะหลายังบ่ไปไส ไผสิไปเบิ่งยายแม่นบ่
ลบผมงอกให้ดู
ใส่ละใส่ละแหนบ ให้เอ็ดให้ร้อนอีเลีย
จ้า ต้องแหนบไปให้เบิด งอกลายไหมพี่จุ๋ม
โอ้ยรุ่นนี้บ่ถอนแล้วเขาไม่ได้ยอมแล้วมันหลายใส่บังกองด้วย
ซื้อแน่มายอมล้วน
ต้องซื้อสีมายอมบ่ถอนให้เอ็ดทกผมงอกไอ้ว่าลูกผมดำอยู่ก็ว่าตอนนี้
ผมงอก
ผมงอกมันเยอะมันจะไปถอนหมดได้ยังไงหญิง
ดูสิหาแน่มาโกกดู
เออเออเออ
เอาสีมาโกกเด้อ
เออ เสื้อนี่ฝากไปซักกูนี่
บ่
เขาเครื่องปั้นให้เส้นน้ำยาปลาพนุ่มหอม
บ่ ที่ใส่อยู่บ่ปิดความบ่ให้นิดนึง
เป็นหยัง บ่ฮ้อนหวะไอ้ถามเนี่ย
บ่ งอกเต็มหัวเลยพี่น้อง
เฒ่าแล้วเนาะ
เอ้ยโยม
เอาไปหยัง
เอาแต่ความจริงมาเว้า
เอาก็เฒ่าแล้วก็ว่าเจ้าของเฒ่าว่าเจ้าของเป็นสาวสิวะ
เออ
<laughs> ยำหยังก็ว่ายำมะพร้าวแม่นบ่
Yes sir.
มันก็จะ
ไอศครีมมะพร้าว
แซ่บหลาย
You know, you understand?
อือฮึว่าไงไอศกรีมมะพร้าวอ่ะ ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว
จักเดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอดบ่เข้าใจ
อะไรใส่ชุดเก่าอีกแล้ว
อ้ายว่า
อ้าย
อ้ายบอกว่าไง
ใส่ชุดเก่าอีกแล้ว ข้อยสิตีอ้ายข้อย อ้ายข้อยว่าเคยตายบ่
<laughs> ไปถามตีแต่อ้ายตัว <laughs> อ้ายก็เลยสิ อ้ายสิตีคืนติ <laughs> สู้บ่ล่ะก็ตี คิดว่าตีสู้อ้ายบ่
ก็เลย โอ้ย I'm sorry.
กลับมา
ข้อยสิตีอ้ายข้อย อ้ายข้อยว่าเคยตายบ่
<laughs> กลับมาอัน ไอ้ส่งอังยาพี่น้อง พี่ไก่
ผมงอกเลย
พี่ไก่เพิ่นหลับก็เลยพากันมานอนเล่น นอนคุยเล่นกับอังยาเทิงห้อง ห้องเพิ่นเย็นดีอยู่เด้ พัดลมเปิดพัดลมก็พออยู่อยู่นะอังยานะ อันชุดนี้ชุดผู้ใดนี่ ชุดลาวบ่
จ้า
ติ ผ้าไหมเด้เนาะ
ผ้าไหม
โอ้ย ต้องไปส่งซักแห้งใส่ถุงไว้ดีๆ เดี๋ยวมันฝุ่นเกาะ
ผ้าไหมตัดแต่อยู่บนเสียงนะติ๋ว เมียกูเวลาตัด
ใส่ไปงานเลยคะ
เอาตัดไว้ตัว
ตัดไว้ใส่ไปงานวันแม่บ่
บ่ ก็ตัดไว้
แล้วตัดไว้ใส่ไว้ทำไมล่ะ เพื่ออะไร เพื่อเอาไปไว้ใส่งานอะไรอย่างนี้อ่ะ
ยามมีบุญมีงานก็ได้ใส่ไป
อังยาใส่ชุดไหมพุ่นน่ะ
ป๊าด เสกข่อยอันใส่ผ้าขาวม้าน่ะ บอกเขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นกระเทย
ก็หมายถึงว่าก็อาจสิใส่กระโปรงมาซั่นน่ะ เกงยีนส์นี่มันนี่นะ
กระโปรงใส่บ่เป็น
เอาก็ผ้า อันนี้ผ้าถุงบ่มันบ่ ผ้าซิ่นบ่นี่
เขาเอิ้นสปาย
เหรอ
เขาเรียกสปาย
ไหนเอาดูหน่อย เอ้ย เบิ่งเอาไม้โต้เนี่ย แต่บ่เคยเห็น
มันเป็นตุ่ง โอ้ย อย่ามา
เร็วๆ
ลกงอกให้ดู
เดี๋ยวสิลกให้ไปให้เอ้ยเบิ่งก่อน
บ่
เร็ว ย่า สปาย ย่า
โน่
ย่าจ๋า ย่า
เอาลกงอกให้ย่าหน่อย
<laughs> ย่า ย่าคัน คนผม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าไหนได้ไหม
เป็นไง
เด็กเสิร์ฟหล่อหล่อ
เออ
เขาว่าสิละ อัน โอ้ย อย่าแนมหน้าผมหลาย
เออ
อันเป็นผมจักอาย
เว้ย
ก็แล้วว่าก็ปิดร้านไว้แต่แม่แล้ว
<laughs> ร้านได้ว่า เอ้ย คือไปแล้วมันอยู่ก็บ่เห็น
มาหาก๋วยตับก๋วยปอดมึงเลยว่าซั่นล่ะ บ่ได้ว่าเล่น
<laughs> อู้ แต่แซ่บเนาะ ก๋วยตับก๋วยปอดเนาะ <laughs> จะหลกทำไม ก็บอกว่าจะทำสีทีเดียว
ที่ไหน
ฮะ ก็เอ๊ะ ถ้าเอ๊ะซื้อสีมาแล้วเนาะ
ซาดเลย
นี่แหละ ซาดนี่แหละ บ่เกินซาดนี่แหละ
ซื้อสีเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่เอา
เพลงก็ได้ร้องอยากนอนไปร้องฟัง นอนจัก15 นาทีก็มีแฮงเด้
จ้านอนอยู่
ร้องเพลงให้ฟังแหน่เร็วๆ
เพลงหยัง
เพลงอะไรก็ได้
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงโอ้ยสาวรำวงอีกแล้วบ่เอาเด้อ
เอาเพลงมักเป็นคนมักฟังเพลงเย็น
เพลงหยัง
ๆแบบเบาๆเย็นๆซอฟ
สโนว์แพรหยังก็
ๆฮะ
ผู้บ่าวรถแห่
มักสาวหน้ารถแห่ไอ้หนุ่มบ่
ไอ้หนุ่มน่ะบ่ไอ้หนุ่มนนทกรไอ้หนุ่มนนทกรคนนอนเวน
อืม หมอลำใจเกินร้อย
อันบ่อยผมนอนยังไงกลางคืนผมก็ไปล่ำเนาะ
อืม ก็แม่นความเพิ่น
ไปรวด
ก็แม่นความเพิ่นบ่คืออังยาอังยาบ่ได้ลำ
ก็นอนได้
อังยาไปทำการแสดงอิหยังก็นอนได้ก็ได้นอน
เอ้ายังนอนก็นอนตัว ใจยัง อยู่คือ ลิงปีนต้นมะพร้าวอะบ่แม่นเหรอ
<laughs> สิเอามาแต่ไสว่าลิงปีนต้นบักพร้าว
เฮ้ยตีอยู่เด้อพี่จุงเออ
ไม่เอามาไหนคำว่าเจียวตีเด้อเสียวตีเด้อเนี่ย ไปติดผู้ใดมา
บ่จันว่าเรื่องน้องดูติ
สิเป็นนักเลงไง
ไม่อยากบ่แย่มัดผมแกให้น้อง
เปียบ่ไอ้เปียให้
ซอยๆพี่น้องว่องสา
เว้าภาษาอังกฤษให้ฟังแหน่พักหลังบ่ได้ฟังภาษาอังกฤษเลยสิลืมภาษาแล้ว
บ่วังเลย
เอ้าเว้าจั่งใดก็ speak English เว้าทั่วไปนี่แหละ
ลองเนี่ย
หือ
Today I go
เออ
outside eating a noodle
and
cafe.
And
<laughs>
<laughs> กระเด็นออกจากปากแค่กินโอ๊ยสู
เสียดายเนาะ
อือบ่เอาใส่ไปกินไอ้ noodle
Outside noodle and coffee.
อ่า อะฮะบัดนี้กลับมา come back your home
Cafe come back my home.
อะฮะ
Number now my home easy easy ฮะ
ไม่ใช่
Kaput.
ไม่ถามว่ากลับมาถึงบ้านแล้วกินอะไรอีก
ฮะ
กลับมาถึงบ้านแล้วกินอะไรอีก
ไอศครีมมะพร้าวครับ
อร่อยมาก
Sehr gut.
Sehr gut.
Sehr gut. You know?
อืม
You understand?
อือฮึ
You want more no? <laughs>
<laughs> ที่ว่าอังยาเว้าเรื่องโกเก็บเห็ดบดไหม ไอ้ที่ว่าอะไรนะที่ถามอายว่าไอ้ you know อยู่นะอายบอกมืดตึ๊บไหม จำได้ปะ เห็นปะนั่นแหละ FC มากมากกันแบบ ใน TikTok คนดูเป็นหมื่นพุ่น
กระโฟ
อีหลี ที่ลาบอกว่า อั่น ไอ้ take I go shower
คุณอาพี่จุงมงโง่นะ
เออเว้านี่เรื่องนี้ก่อนเว้าเรื่องงอกลืมลืมไป
I go shower.
เออ แล้วก็อะไร After โกเก็บเห็ดบด
เออ
มาแกงใช่ไหม
No เอามาซุป
เหรอ ซุปเสียง
เห็ดบดบ่
อืม
ตื่นเจ้าของ
<laughs>
ก็ว่าผู้ให้จังซี่ล่ะตื่นเจ้าของ เอามาซุปใส่โคก
ใส่โอ้ใส่โคก <laughs> ใส่โคกใส่สากแล้วมา
ใส่คันบ่มีสากมันสิซุปเลยตี
มันบ่มุนบ่
สิเอามือซาวซะบ่
เอาเจ้า
ข้อยบ่มักซาว
เอาถ้ามันไม่มีจริงๆก็ใช้ได้ดิล่ะ
No
อืมอ้าเล็บเนี่ย
จ้าเอามือซุปถุงแล้วก็ซาวๆเอาได้
เออเจ้า คือจังคนที่เขาส้มตำเขาปรุงเครื่องเป็นน้ำเป็นน้ำยำส้มตำไปบ่ก็
ควายไง
แล้วก็เอาเส้นบักหุ่งไปแล้วบัดนี้ยามเขาสิกินเขาก็ยำใส่ถุงเลยแหม
บ่
อืมแต่ว่าเอื้อยว่าก็สิแซ่บแซ่บสู้เราใส่ครกตำบ่ได้ดอกเนาะ
บ่
อืม
I love speed
บ่พากันเว้าแต่เรื่องแนวกินเอื้อยกับน้องเป็นตาอ้วนตาอ้วน
บ่เว้าเรื่องนักกินสิไปเว้าเรื่องสันหวกซั่นบ่
เว้าเรื่องก็ได้ว่าแต่ไปเว้าพื้นคนบ่มัก
แม่นอยู่ว่าหยังก็ได้แต่อย่าไปเว้าพื้นคน
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อชีวิต
ยังไงอะ เอาเว้าให้เพิ่นฟังเป็นจั่งใด เอื้อยผู้หนึ่งก็บ่มักคันเว้าพื้นคนแล้วย่างหนีโลด ลำพังเรื่องเจ้าของเว้าบ่เบิดบ่สิ้นอยู่ เรื่องเจ้าของนะหาเว้าเรื่องคนอื่น
บ่ เอาตัวเจ้าของให้มันรอดตัวมื้อนี้กินข้าวอันนี้มื้ออื่นกินกับหยัง
อืม
อย่าไปหาเว้าพื้นคน
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
มันบ่งบอกถึงอุปนิสัยอันใดมันเป็น
ผมงอกลกให้ดู
โอ๊ยเนาะกูละยากนำผมมาดึงจักเส้นดูค่อยหายคัน
แหนบนี่ไม่มี
มันต้องแหนบหรอกมือฉันนี่แหละ ประสาพุ่นน่ะผมยาวกะดอกโอ๊ยแต่มันงอกเกือบทุกเส้นเลยนะนี่อังญ่า
งอก จ้า
เส้นนี่โอ้มันยาวไวอีหลีเดะ
บ่มันผมเส้นใหญ่มันงอกเร็ว
ไหนดู เบิ่งๆๆเส้นใหญ่แล้วมันยาวแล้วมันยาวไวพร้อม อือหือคันหว่า นะ
สิโอ้ยเอาใส่แขนนี่แม่
อ๋อปิว พัดลม
ไปตีอยู่เด้อ
เขกหัวมันเขกหัวมัน มันมักเว้าจั่งซี้ล่ะตีเคยตีเจ้าเด้เคยตีเจ้าเด้ อังยาอังยาคันสิลางเส้นก็เป็นตาคันตาคันอังยาหยิกๆแม่ก้มดีๆโอ๊ยห่ามึงเอ๊ย บ่มีเวียกพี่น้องเอ้ยบัดนี้หาผมคันให้กันแล้วบัดนี้
งอก
เออก็มันงอกแล้วมันหยิกพร้อมเด้นาง
บ่คอยมันผมเส้น
โอ๊ยขาด ขาดบ่ขาดบ่
โอ้บ่ต้องลกหรอกพี่จุ๋ม
นั่น อืม
หัวค่อยสิเดินเบิด
แล้วก็เมื่อกี้คือบ่เอ็ดอั่นรก
บ่เอา
อืม มีแต่สิตัดเอา
จะตัดดูแลตอนนี้ก็เฮี้ยนแล้ว
มันโซไม่ใช่ตัดแต่ข้างหน้าเนี่ยมันยาวไปเห็นไหมเนี่ย
ไม่เอาเราจะปัดปลายเอา
อืม ตัดแล้วด้วย
ปลาย ปัดปลายใช่ไหม
ก็แต่ตัดตรงนี้
บ่
จกให้
เจ้าคือบ่ให้เขาเป็นผู้ชายโลด
ก็เป็นโลดซั่นน่ะ สิหาผู้สาวมาให้ตัดผมสั้น
หรือบ่
ฮะ
หรือบ่
หลี มักแบบใดบอกดูเอา สเปกอะ
ขาวสวยมวยอึม
บุดเลยธรรมดาหลับพี่น้องลงหลับพี่กายขึ้นไปปลุกเสย
อ้ายข่อยกูเบื่อคำนี้ล่ะเมื่อดอก
โอ้ย
เบื่อคำนี้เมื่อดอก
ยายถอนหลับ
แรนเจอร์มาแล้วอยู่
เอ้ยเมื่อเด้อมื้อหน้ามาหาใหม่
จ้า
บ๊ายบาย
เอามีจะเซน